ค่ะก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่เอาปองปูนสระเสรยังกรุบกรุบเคนียค่ะ ก็วิธีเลี้ยงเป็ดไข่แบบ เราชาวบ้านนะคะ แต่ก็ต้องพึ่งหัวอาหารนะคะ หัวอาหารที่แม่ใช้กระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เบทาโกร สี่ศูนย์ห้า นะคะ ก็บอกว่าจะลดไปถึงสงกรานต์นะคะ ถ้าหลังสงกรานต์เขาอาจจะ กลับไปอยู่ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เราก็อยากจะให้มันอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ หรือไม่ก็ลงลงต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นะคะเราจะได้ ลดต้นทุนอาหารเป็ดแพงนะคะ แต่มันได้เลี้ยงมาแล้วพี่น้องนะ มันก็สงสารเป็ดนะ เอ็นดูเขาอะ่ะ เห็นเวลาเขาเล่นน้ำมีความสุขเนี้ยค่ะ พื้นที่เล่นน้ำเขาเยอะนะคะ แล้วเขากว้างนะคะ แล้วก็ก็ชอบเดินนะคะ กินอาหารกินอะไรเสร็จเขาก็เดินจิกเดินหาเดินเล่นไปทั่วนะคะ นี่เลยทำให้สาเหตุที่ เป็ดที่บ้านจะ ไข่ สวยมากนะคะ ไข่ ไข่แดงนี่ใหญ่มากๆนะคะ ไข่ขาวก็ข้นหนึบๆเลยนะคะ ช่วงเช้าเขาจะออกมาเล่นแบบนี้นานหน่อยนะคะเขาจะปล่อยให้เขาเล่นแบบ ตามสบายเลยค่ะ สองสามชั่วโมงนะคะ ตอนเย็นก็ออกมาเดินอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ก็ช่วงนี้มาเก็บไข่แล้วว่าเอาเป็ดออกเร็วกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามีธุระทำงานร้านที่เมืองเปิดอีกร้านหนึ่งนะคะ ต้องไปเตรียมการจัดการทำความสะอาดนะคะ ร้านนวดสาขาที่สองของแม่นะคะ ที่ลานบขสเมืองสุรินทร์นะคะ นวดเพื่อสุขภาพนะคะ search ได้นะคะ พิมพ์นภัสนวดเพื่อสุขภาพนะคะ หรือพิมพ์นภัส Massage for Health นะคะ แต่ลงคลิปมาก็ได้ไข่เป็ดวันละห้าสิบฟอง นั่นก็หมายถึงแค่สิบห้าตัวไม่ไข่นะคะ ฟองใหญ่ยังได้อยู่นะคะ ยังเก็บยังเก็บสะสมเป็นแผงละร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ได้แล้วนะคะ ได้คืนนะคะ เพราะว่าแม่น่ะปรับเปลี่ยนอาหารนะคะ ให้ให้รำน้อยลงกว่าหัวอาหารแล้วนะคะ ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีอากาศร้อนเราจะไปเน้นให้รำ ส่วนผสมครึ่งครึ่งกับ หัวอาหารเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะคะแม่ว่าไม่น่าจะโอเคนะ ก็เลยลองเปลี่ยนว่าให้อาหารเยอะกว่ารำนะคะ ก็กลับมาได้ไข่ห้าสิบกว่า เกือบทุกวันนะคะ ตั้งแต่ลงคลิปครั้งล่าสุดนะคะ หลายวันแล้วเนาะ เนี่ยมีฟองใหญ่ๆสวยๆอยู่นะคะ สิบสี่ สิบห้า โอ้ยเลี้ยงเป็ดก็ ไม่ได้ง่ายนะช่วงง่ายก็ง่ายนะคะช่วงยากก็ยากนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ฟองใหญ่อันนี้อันนี้ฟองนี้นะแบบนี้นะไข่ทุกวันนะคะตั้งแต่เช็ดเช็ดนับทุกวันนะเจ้าตัวนี้ไข่ทุกวันนี้นะฟองใหญ่ด้วยนะคะแต่ทรงอาจจะรีรีรีหน่อยนะคะสามสิบเจ็ด โอ้ยังค่อยมีลุ้นยังไงก็เกิน สี่สิบห้าเหอะนะ เอาเขาออกแต่เช้าค่ะเดี๋ยวนี้หกโมงเช้าก็มาเอาออกแล้วนะคะ นะคะเปลี่ยนการให้อาหารแบบใหม่นะคะคือจะผสมหัวอาหารโรเขาเลยนะคะผสมเสร็จก็มาเปิดเล้าให้เขาออกไปช่วงที่เขาหิวอาหารหิวน้ำหมดตอนกลางคืนนะคะอาหารน้ำหมด ไม่พอเขาดื่มเขาออกไปเขาได้ได้รีบดื่มรีบกินอาหารนะคะแล้วก็ไอตัวไหนที่เขายังไม่ไข่ พอเขากินอิ่มปุ๊บเขาเดินไข่เรี่ยราดข้างนอกเลยนะพี่น้องเมื่อวานก็เหมือนกันนะคะ มาเอาออกแต่เช้าเขาก็ไปไข่ข้างนอก สามสี่ ตัวนะคะก็ได้เดินเก็บไข่ทันนะคะทันอีกามาเอาไปกินนะคะสามสิบเจ็ด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบหกแล้วนะคะสี่สิบหกแล้วเหลืออีกสองจุดนะคะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะสี่สิบหกฟองแล้วไข่นะคะตรงนี้ที่ ตัวเขาชอบมาแอบไข่เงียบๆอ่า มีฟองหนึ่งค่ะอ่ะสี่สิบเจ็ดนะคะสี่สิบเจ็ด อ่าอีกสามก็เป็นห้าสิบฟองพอดีพี่น้อง ยังได้ห้าสิบฟองนะคะอีกสิบห้าตัวไม่ไข่นะคะก็ไม่รู้ตัวไหนนะคะไม่ไข่ อาจจะไปจับ ไม่ขายก็คงไม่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 ทำนะคะแม่ปล่อยให้เขาอยู่งี้เลยค่ะเป็ดจะไข่บนฟางเยอะนะคะก็จะสวยสะอาดจะเช็ดไม่นานนะคะแบบนี้แบบนี้แม่เช็ดง่ายเลยถ้าเห็นแบบนี้อารมณ์ดีเลย เช็ดไม่นานก็สะอาดค่ะพี่น้องดูไข่มันแดง นี่ยังแดดยังไม่ออกเลยนะคะนี่ ที่อื่นเขาคงฝนตกนะคะแต่แถวบ้านแม่ไม่ตกเลยนะคะเช็ดจนเสร็จนะคะ หรือว่ายังมีออกอีกหรือเปล่านะคะ ห้าสิบฟอง คลิปอีกวันนะคะแม่ขอรวมคลิป หลายๆวันมาเป็นคลิปหนึ่งเนาะ จะได้ดูว่ายังได้ไข่ เพิ่มหลังจากที่ไข่ลดไปเยอะ ก็อากาศยังร้อนนะคะแต่ว่าเติม เพิ่มน้ำในในเล้าให้เขาเยอะกว่าเดิมนะคะ จากเมื่อก่อนให้สามถังนะคะตอนนี้ก็ให้เป็นสี่ถังนะคะ แล้วก็ ลดรำนะคะเพิ่มเป็นหัวอาหารให้เพิ่มกว่า เมื่อก่อนนะคะสัดส่วน พี่น้องก็ ดูดูเอานะคะอันไหนพริกแพง ยอม ยอมเสียค่าหัวอาหารเพิ่มหน่อยเพื่อที่เป็ด อาจจะ ออกไข่ ให้กว่าเดิมนะคะ มีลูกค้าสั่งออเดอร์สงกรานต์นะคะ เอาอันเล็กกับเอาอันใหญ่ เจ้าหนึ่งเอาไซส์เล็กสุด เจ้าหนึ่งเอาไซส์ไซส์ใหญ่ใหญ่สุด คนละสองแผงสองแผง เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนะคะ ว่าใหญ่สุดของเราจะได้ร้อยเจ็ดหรือร้อยแปดสิบนะคะ แหนแดงก็ยังผสมให้กินเรื่อยๆอยู่นะคะ โตไม่ทันค่ะ พอได้นิดๆหน่อยๆก็เอามา ผสมนะคะ สิบห้าแล้วนะคะ ตรงนี้อีกห้าเป็นยี่สิบ วันนี้ไข่ให้มอมแมมเยอะเลยนะคะ เล่นน้ำค่ะ เล่นน้ำก็จะเป็นงี้ค่ะ เล่นน้ำเดินไปเดินมา ยี่สิบ ตรงนี้อีกสี่นะคะ เป็นยี่สิบสี่นะคะป้านะแม่ไม่โดนพายุกับเขาเลย ฝนก็ไม่โดนนะคะ ไปโดนที่กาบเชิงที่บัวเชษนะคะ เขาได้ฝนกัน เจ็ดตะกี้ยี่สิบสี่ก็เป็นสามสิบเอ็ด สามเอ็ด สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่สิบ ตรงนี้อีกสี่เป็นสี่สิบสี่ได้สี่สิบสี่แล้วนะคะเนี่ย โอ้ยขอใจชื้นหน่อยนะ เหลืออีกสองจุดนะคะ นี่สองนะคะ เป็นสี่สิบหกนะคะ แดดเปรี้ยงแต่เช้าเลยค่ะ กับห้าโอ้ห้าสิบเอ็ดนะคะ ยังเห็นเจ้าสองตัวร้องอยู่ข้างนอกนะคะ ยัง หาที่วางไข่ มันจะมีตัวชอบไข่สายๆพี่น้อง ถ้าเจอก็ได้เก็บ ถ้าไม่เจอก็เสร็จนก เนี่ยค่ะ คอกเล้าอะแม่ขูดไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่ไม่ปล่อยให้เฉอะแฉะนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเช็ดแล้วก็ใส่ตะกร้าอีกทีนะคะ ก็นี่นะคะ ไปเก็บได้ตรงกอไผ่อีกหนึ่งฟองนะคะ เป็นห้าสิบสองฟองก็ยัง มีแอบไข่เรี่ยราดนะคะ ก็ยังดีนะที่ยังไม่คัดไม่คัดเป็ดทิ้งนะคะ ฟองใหญ่เยอะอยู่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้า สวยๆเลยจ้า เท่ากับว่าตอนนี้แม่มีเป็ดไข่อยู่หกสิบห้าตัวนะคะ ก็บางวันสิบสามตัวไม่ไข่หรืออาจจะไข่ลงน้ำก็ได้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมนะคะ
หนุกหนานเนาะลูกเอ้ยดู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 
คอมเมนต์ทิ้งไว้มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ
โอ้ยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ